บาทนะคะสาธุค่ะอนุโมทามิค่ะสาธ,สาธุสาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิลำดับต่อไปนะครับขอเชิญอาจารย์พันนีวันนี้เพศสัจกรมาเปล่าครับวันนี้ไม่มาใช่ไหมฮะอาจารย์พันนีอาจารย์พันนีปรีมาตรน,นะได้ถวายพระไตชรชนครับเรียนเชิญครับ าส,าสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิใจตัวน้ำาับพอนะน้มอมความดีทั้งหมดเนี่ยที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยตัวเราได้อยู่แล้วเราก็เอาผลของบุญที่เราได้เนี่ยถว,วายบูชาคุณ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาเระถาวายบูชาคุณแด่หลวงปู่สมัยจิตตปาโรณนะในเรื่องราะก,การครบรอบสองปีในการละสถานของหลวงปู่นะดังต่ตัวน้ําแล้วก็แผ่เมตตาไปให้พระคุณของบิดามารดาของเราทุกภพทุกชาตินะพระมหากษาัตริย์ทุกๆพระองค์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาญา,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 นะาติทั้งหลายไม่ใช่ญาติทั้งหลายนะเจ้ากรรมในเวรเปรตผีทั้งหลายนาคราชทั้งหลาย จงมีส่วนได้รับอานิสงส์พุทบุญรในครั้งนี้เมื ça, ่อรับแล้วขอให้ดวงกิตเหล่านั้นเป็นสุขตัวนากันเยหาวารีวังหาอุราปลิภูเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตดินนางเวตานางอุปกปติอิจิตังปจิตังตุมหังกิะเมวะสมิจันโตสัพเบภูเรนตุสังกะปาจันโดปนรโสยะถา มะนีโชติระโสยะถาสับบีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโกวินัสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขีนิกายุโกปวะอภิวาทนาสิริสะนิจจังพุทธะปจายโนจตารโอธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังภะลังโสอัตตรโทสุขิโตวิรุณโหมุตสาสเน Aroko sukito hohi sangat sabbe hiya Sangat rata sukita wirunha buta sasane hohi sangat sabbe hiya Te sukita wirunha buta sasane Aroka sukita sangat sabbe hiya tipi Hotuk sabbang tumang harang rakantuk sabbe สัพพุทธานุภาเวนะโสตีหนตุนิรันตรังหนตุสัพปังสุมังการังรักขันตุสัปเดวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีหนตุนิรันตรังหนตุสัพบังสุมังการังรักขันตตสัพปเดวตาสัพสังฆานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตรังสาุ สาธุ